มึงเคยดูรายการคนอวดผีปะช่วงล่าท้าผีอะไอ้บ้านไหนอะนะที่ว่าเฮี้ยนๆพวกกูสามคนอะย่ำมาหมดแล้ว
ผมกลัว
มึงกลัวอะไร
พวกมึงรู้ปะว่าทำไมอาคารเรียนเนี้ยมันถึงเฮี้ยน มันมีรุ่นพี่ของเราอ่ะ มันเรียนเก่งมาก แต่แม่งเสือกเอ็นไม่ติด มันก็เลยคิดสั้น กะโหลกแม่งอ่ะ ยุบมาข้างกันนะเว้ย
พิการด้วยวะ
ตายไอ้สัตว์ ตาย
แต่ที่กูเคยได้ยินมา มันมีอาจารย์ฆ่ากันตายแต่ถ้าวันไหนนะเว้ยแรมแปดค่ำก็จะมีคนเห็นอาจารย์คนนั้นอะเดินวนเวียนอยู่รอบตึก
ผีอ่ะแม่งไม่มีจริงหรอก แต่กูจะพาพวกมึงอ่ะเข้าไปพิสูจน์ เฮ้ย ไอ้ผีตัวไหนอ่ะที่ว่าเฮี้ยนๆอ่ะ ถ้ามีอ่ะก็ออกมาดิ กูมาเตะมันให้กิ้งเลย
พวกมึงอยากเจอกูนักใช่ไหม
มึงฆ่าตัวตายทำไม
กูผิดหวัง
มึงเลือกคณะอะไรครับ
แพทย์ศิริราช
และอันดับสามล่ะ
แพทย์มอชอ
มึงได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่วะ
หนึ่งจุดสอง
ถ้ากูเป็นมึงนะเว้ย กูฆ่าตัวตายตั้งแต่เกรดออกแล้วโอ้ยควาย
กล้าดียังไง ถึงมาท้าลองดีกับฉัน เด็กที่ไม่เคารพครูบาอาจารย์อย่างเธอสมควรตาย แล้วเธอคิดจะหนีฉันเหรอ
แล้วมึงอ่ะได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
ศูนย์จุดห้าแปดเว้ย
ไม่ต่างกัน พวกมึงไปอยู่กับกูกันเถอะ